ในวันนี้เราก็เลยมาอยู่กับเกมแนว anime กันอีกเช่นเคยนะฮะกับเกมที่มีชื่อว่า Shonen Smash ถ้าใครเป็นสาวกของปูนินเขารู้จักเกมนี้ดีใช่ไหมฮะ
Super Smash Brothers Ultimate!
รูปแบบเกมมันคล้ายกับเกมนี้เอามากเลยเราก็เลยอยากจะเล่นสุดๆในตอนเริ่มต้นอ่ะเขามีให้เลือกสามคลาสนะเราเออให้ดูได้ไหมนะนี่ไงนี่ไงมันจะมีคลาสแรกคือใช้สายหมัดคลาสที่สองคือสายดาบส่วนคลาสที่สามจะเป็น mage ในเมื่อมันเป็นธีม anime อะฮะมันก็เลยมีตัวละคร anime ด้วยนะตอนเริ่มต้นเขาก็ให้เราเลือก anime ฟรีเหมือนกันหนึ่งตัวโดยมีโกคูอยู่นี่ไงโกคู <laughs> แล้วก็นารูโตะลูฟี่ส่วนอิจิโกะคือตัวที่เราเลือกมาแล้วก็มีนี่ด้วยอันนี้จากโพโซนาแน่เลยแล้วก็ข้างล่างอีกสามตัวจากเรื่องอะไรไม่หรอ <laughs> ค่อยว่ากันแล้วกันแล้วเล่นยังไงอะเออ join match ตรงนี้เหรอได้สิพี่ชายจะไปกับเราใช่ไหมโนอาเลเวลหกเราเลเวลเท่าไหร่วะเลเวลสองโอ้โหห่างกันเยอะเหลือเกิน มาแล้วสกายทาว free for all สู้กับใครครับโนอาคนนั้นหรือเปล่า โอ้ชัดเจนเขาเป็น mage เฮ้ยทุกคนจับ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 ชุบแชะโชแชะ จับโนอาโนอาแทงหน่อยแทงโนอาสักที สับเขาให้ แล้วก็ไม่ชาร์จอะไรวะ เอ้ยเจ้าเฮ้ยบินโนอาบินโนอานา นี่ mage ลักเหรอฮะ mage เออ mage นัก เอ้ยแล้วมันอันอาแม่งปอกมันกี่กี่อ่ะอ่ะเออเออแจกชุชฮะเออพุ่งแชปโหโดนเฉยเลย ตอดเข้าให้หนึ่งที มันมีเปอร์เซ็นต์บอกข้างล่างนะทุกคนถ้าเกิดเป็นอ๋อถ้าเป็นสมัชบัตอะก็นั่นแหละถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะเราก็จะเออจะเดี้ยง จะเดี้ยงโนอา เออชั่วเข้าไม่โดน พุ่งไปที่ไม่นะฮะใช้อยู่ท่าเดียวรู้ไงว่าเราอ๋ออ๋อทำไมเราร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะเราจะตายแล้วดิวะเฮ้ยไม่นะเออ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  เฮ้ย mage มันโกงไปเปล่าวะมันปล่อยรัวๆเลยทุกคนนี่นะบินไปเลย ชาร์จเอาไม่ใช่ชาร์จนะอันเนี้ยอันนี้มันใช้เลยเวรกรรมเฮ้ยจะเพิ่มเออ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 บินมันชอบปล่อยไอ้ลูกกลมๆอ่ะแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยจะตกจะตกเดียว ไอ้นี่หูกระโดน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 แล้วอือกลับบ้านเก่าไปซะชาร์จหน่อยรอโนอา อ๋อเฮ้ยมันมาไงอ่ะไอ้เนี้ย โนอาอาอาเออโอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โคตรไวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววู้ฮู้ ฮะอะไรอ่ะ อ๋ออุกกาบาตมาจากไหน โอ้ยายังรอดอยู่ว้าวฮู้วันนี้โนอาฮึดยาไม่โดนอะไรเลยโว้ย เอออ่ะเออโอ้ยโอ้ย บิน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 จ้าบินจ้าแล้วโนอาแม่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วโนอายังไม่มีทีท่าจะบินกลับบ้านเลยกลับบ้านไปบ้างโนอาโว้ยเออกลับไปไหมอ่าฝั่งโนอาจะไปเราแม่งไปกี่รอบแล้วเนี่ยวู้ฮู้อ้าวเป็นอมตะเวนอืออืออ่ะเออโอ้โหนี่อ่ะ combo combo สุดร้อยกะไอ้ใครมาวะจะมาไงอ่ะเอาแล้วมันโนอานี่ไงอ้าวเสร็จเลยงานฟรี อี อีอ่ะจบแล้วเย่นั่นไงชัดเลยเขามาได้ไงไม่รู้แต่เขาทีมเดียวกับเราฮะ งงเลยอยู่ดีๆก็ชนะเราเปลี่ยนเป็นตัวละครที่เป็นจาก anime บ้างไหมโอ้โหมันทั้งเท่เหลือหลายพี่คนนี้เขาจะมากับเราเหรอคนที่เคยอยู่ข้างเดียวกับเราในตอนนี้เฮ้ยจะเป็นศัตรูกับเรางั้นเหรอ <laughs> โชเชชาชูเชแม่งนิ่งเลยเมื่อไหร่จะได้ไปเนี่ยโอ้ด่านใหม่ใช้ไงวะอิจิโกะวิชาชูฮูไม่โดนอย่าอู้ท่าอะไรไม่รู้มั่วไปแล้วอู้มั่วงานมั่วงานมั่วโอ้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 วิชาโอ้ยอะไรอะโอ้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 จำได้เออเออเอออ่ะเออเออโอ้เออจ้ะโอ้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 อ๋อชชะชิโชฮะชุบชับชิชื่อชื่อยาคืออะไรโอ้โอ้เอ้ยโกคูมาไงวะโกคูนี่นะโกคูอ่ะเราโดนลุมไปดิชาร์จหน่อยเคนโชอ่านี่คือความรู้สึกของโนอาตอนโดนลุมสินะโอเลกาโทเมลูอ้าวบินไปแล้วโอ้ยเคนโชเรามีคนเดียวแล้วยังไงอ้าชุชุชุเออโอเลกาโทเมลูโอเลกาจุบจุบจุบชะอ่ะอ่ะโกคูไปแล้วโอ้เสร็จแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮจิกะเคนโชทำไมมันสั้นจังวะเฮจิกะเคนโชเนี่ยเคนโชอ้าวเอาโดนเฉย <laughs> มาทำไมอ่ะโอ้โหบินได้โอ้โอ้โอ้เฮลิคอปเตอร์บังอย่าอย่าฮึบฮึบฮับฮึบเคนโชเอาจริงแล้วโว้ยบินไปเฮลิคอปเตอร์เลยฮึบชับเชโชชาชิชื่อโอเลกาโรเมลูเฮจิกะเคนโชแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ <laughs> เอาเอาใช้ได้เฉยโคเมลูเฮจิกะอ่ะเคนโชเอาเอาตรงนี้เป็นรูเหรอนี่ <laughs> อันติเลยไม่ใช่อันติแต่คือบันไคโอ้แม่กอดเทสกะเทนโชไม่โดนครับผมจะคือชาชิโชเชชาชุบชับโชฮะอ่ะอ๋อกันหน่อยได้ไหมเอ้ยอย่าบอกนะว่ากลับร่างสามัญเวรกรรมอ๋อเอาเอามันบินลงเหรอแล้วเราร้องทำไมอะเทนโชอ่ะอ้าวมั่วหมดแล้วงานมั่วกันว่ะอ่ะชุบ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 โชโหเออเออเออ shockwave เลยอ้าวไม่โดนอยู่ดีอะไรวะเนี่ยเออชุบชนี่อ้าวโอ้อะไรวะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยโดนจนได้มั่วมาตั้งนานฮะจบแล้วเหรอเอ้าแพ้เฉยเงี้ยอิจิโกะท่ามันคืออะไรวะ <laughs> อ๋อคือใส่ Hollow Mask เหรอไม่ใช่นี่ตอนแรกเราเป็นบันไคไม่ใช่เหรอฮะไอ้ final release นี่ใช่ไหมนี่คือบันไคของเราแล้วเราจะใส่หน้ากากยังไงอ่ะ เราใส่หน้ากากไม่แปนเพราะฉะนั้นก็เออเราอยากจะซื้อตัวอื่นได้ไหมอ่ะนี่ไง normal summon wow release นี่คืออันนี้อ๋อตัวสามัญนี่นะตัวสามัญก็ให้สุ่มเหรอไม่ใช่ว่าตัวสามัญมันซื้อได้ไม่ใช่เหรอตัวละ ห้าพัน บาทเองนะส่วนไอ้เจ้าพวกนี้คือ หกพัน อู้แพงเอาเรื่องแล้วเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ก่อนเรามีเงินอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะฮะเอาตรงๆเลยคือซื้อซื้อได้นะแต่สายสุ่มมาสิ <laughs> อันนี้คือสุ่ม skin นะ skin ไปทำไมอะเอา normal ไหม สามพัน นะฮะเอามาจัดมา เฮ้ยโอ้โหชาร์จพลังเขาให้สู้กับใครเนี่ย อืมฟิเซอร์ โอ้ยเป็นไซย่าแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อโอ้จบแล้ว เดี๋ยวนี่มัน emote นี่โอ้โห emote ล้วนๆเลยโอ้โห โอ้ sit up ซะด้วย เฮ้ยชาเฮ้ย ดีแรง mage ได้ mage มาซะงั้นเอา ได้ skin หกซอสแมนมาด้วยผมได้อะไรอ่ะอันนี้เป็น character เหรอตัวนี้ราคา หกพัน เลยนี่เอ้ยคุ้มแล้วนะนี่ไงเฮ้ยตัวนี้ราคา หกพัน เลยนะทุกคนหรือเปล่าอ้าวราคามันไม่เท่ากันซะด้วยอันนี้อาจจะ ห้าพัน ก็ได้เฮ้ยไม่ได้ดูมาก่อนเลยเอ้าลองใส่สิฮะนี่ซอมบี้โมเอะโมเอะคิวอ้าวมันไม่ได้ใช้ตังค์ที่เรามีเนี่ยฮะมันใช้ตังค์ข้างบนเวรกรรมเฮ้ยไม่มีใครมาเลยอะแต่เราเหลือบไปเห็นระบบ ranking ว่ะลองไหมอาจจะสุ่มห้องเจอไวขึ้น อียหาห้องเจอแล้วทุกคน ranking ก็หาห้องนานเอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> เจอใครก็ไม่รู้วันเดก็คู่ชูชาชิโชมาเลยอู้คลิกซ้ายคือทับชิอืมเล่นไงก็ไม่รู้ไม่ได้ลองมาก่อนเลยแต่รู้สึกว่าเก่งโคตรโอ้บินไปไหนวะเนี่ยมานี่ก็คู่อย่ายุบยุบยุบชะชูอืมซอมบี้ไม่มีวันตายหรือเปล่าโอ้โห เอ้ยร่างใครวะนะเอ้าของเราเหรอ มาได้ไง ชบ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 ช้า โกคูล่วงไปแล้ว ชาร์จอืมรอโกคูมาอย่างใจเย็นงิบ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 อ้าวมันไปแล้วโอ้โอ้โห นี่นะนี่นะนี่นะฟาดเลยอืมอืมอ่ะอืมอืมชึบฮึบบินหนีครับ นี่นะ <laughs> โดนแล้ววะ ยาโกคูโอ้ มันดูโกงยังไงก็ไม่รู้ โอ้ไอ้โอ้โหเมื่อกี้อ่ะโอ้อืมท่าเท่นะโกคูท่าเท่นะเท่นะรู้สึกเท่นะ ยาโอ้ยรู้ว่าเห็นแต่ก็ยังโดนเอ้ยโอ้ยโกคูท่านี้เท่จังอะ โอ้ยแล้วทำไมเราเรียกร่างแยกไม่ได้แล้วฮะ ตอนนั้นเรากดอะไรวะอยากเรียกอีกครั้งแต่รู้สึกว่าเรียกไม่เป็นเอาไปมาแล้วคือไงอะอู้ใครบินไม่ใช่เราเอาแต่เป็นโกคู เอ้ยยายังมาโดนซะงั้น <laughs> ก็สั้นแท้ ดูดิท่าแค่เนี้ยชึบชับชีโชชีชึบอืมบินไปไหนไม่รู้ มั่วไว้ก่อนไม่ใครสอนเลยยาชื่อโดนยาว เออเออเออตัดเข้าให้แล้วก็พุ่งลงข้างล่างไม่มีเลยอ้าเออยังรอดอยู่ เฮ้ยอย่าเล่นอย่างนี้เราได้อันติหรือยังเนี่ยเอาได้แล้วนี่นะโกคูมันไคโอเคนอ่ะมันไคโอเคนอ่ะมันโกงอ่ะ เฮ้ยเชิบเชิบเชิบชาร์ปหลบได้โชเชชับฮึบเอ้าอืออืออืออันติเลย ฮึด ยาอือโอโอเค ว้าบุ้มก็ให้อ้าวชนะนะฮะโดนเคี่ยวหมาป่าเข้าไปเราจะซื้อตัวเพิ่มอีกสักตัวฮะอะไรเดียโคโซน่าไหมโคโซน่ามันหกพันเลยอะราคาแพงพอๆกับตัวนี้เลยเออเท่ากันเลยแหละจัดมาใส่ summon เสียหกพันเต็มๆอืมโหเท่เหลือเกินไม่เรียนรู้อะไรทั้งนั้นไปเรียนรู้เอาในแรงแล้วกันโกคูโอ้โหมาทักกับโพโซน่าใครจะอยู่ใครจะไปโชโชใช่ชะเออเอาไปกิน สไลด์ปืดนี่อ่ะเอาโอ้โหบินกลับบ้านไปแล้ว เอาไปเลยโกคูลูกแก้วเหรอนี่สไลด์ดีฮะยืบอ่ะเฮ้ยนี่เราชอบท่านี้โคตรๆแหละ อะไรชาร์จรอเลยนี่นี่นะมันลูกแก้วแล้วฉันสไลด์เลยงั้นอ่ะอืมโดนอยู่ท่าเดียว โอ้ย โอ้โหมันไวแฮะเราตั้งหลักไม่ทันก็เลยชาร์จรอซะเลย อ๋อโดนสับอันลวดดีฮะโกคูปั๊บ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 นี่ปั๊บปั๊บนี่นี่บินกลับบ้านเก่าเลยโกคู เงี้ยเงี้ยเงี้ยถึงไหม ไม่ถึงวะทุกคนสไลด์เลยโอ้ยเออไม่น่าไปเลยโอ้โหโอ้โหโกโอ้โกคูไคโอเคนโกงมันโกง อ้าวนี่อืมไคโอเคนเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่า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 โอ้โหเกือบไปเกือบไปยังอยู่ยังรอดอยู่ เฮ้ยช้าโอ้โห เฮ้ย โอ้ยเกือบโดนมันมาเป็นชุดเลยอะ มาครบชุดอย่างนี้รับไม่ได้ฮะอุ้ยท่าแหละ ฮะเอ้ยจ้าเอ้ยจ้าฮ่าไม่ยอมไม่ยอมเหมือนกันแหละอืมอ่ะเออ นี่นะเราใช้ท่านี้เป็นแล้วโว้ยโดนอีกเดียวหอบ โอ้โห อ๋อ เราไม่ชินกับท่านี้ทุกทีเลยฮะโดนตลอดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกคูชอบชาร์จไคโอเคนจังเลยรับไม่ได้ โอ้ยเฮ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 ้ยตะกี้ทำไมเราว่าเราหลบได้นะ ทำไมสักพักมันโดนวะยังอยู่นะครับโกคูครับผมยังอยู่ผมยังอยู่ครับโกคูอ้า ผมไม่อยู่แล้วจะแพ้ชนะขอใช้ ulti ก่อนได้ไหม <laughs> เออสไลด์ ชึบชึบชึบสไลด์ โอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะคาเมคาเมห้าอะไรฮะคาเมคาเมห้าอะไรสไลด์เข้าให้ โดนซ้ำอีกทีตัดอากาศโอ้โห combo สุดร้อนแรงเฮ้ยโกคูโกคูจับจับอ๋ออ๋อโอ้โหมันรัวรัวรัวอ๋อ มันรัวอย่างเดียวเลยอะโกคูสไลด์ก็ให้ไม่โดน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 เฮ้ยชึบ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 ตัดตัดไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อ่ะอ่ะอาบิน เฮ้ย โอ้ยมันยิงอากาศด้วย เฮ้ยไม่เอาใครโอเคไม่เอาไม่ไม่ไม่เอา อันติแม่งเลยแล้วกันเออโดนไหมไม่รู้กดไปแล้ว รู้โดนว่ะทุกคน โอ้ อ้าวรุนแรงแต่ไม่ตาย เครียดเลยครับอ้าฮ่า เฮ้ยโกคูไปไหน โอ้ ยืนให้เขายิงขึ้นเตาเฉยเลย <laughs> เอาละฮะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับ Shonen Smash เกมดูน่าเล่นดีไหมฮะยังมีอีกหลายตัวละครเลยนะที่เราไม่ได้ลองเล่นถ้าเกิดทุกคนอยากเล่นก็มาลองตัวละครพวกนี้กันได้นะฮะก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะฮะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับในวันนี้บ๊ายบาย
種をまく日々があって、水をやる日々があって。